บัดนี้ท่านทั้งหลาย ทั้งหญิงและชาย ได้เสียสละละเวลาอันมีค่า มาศึกษาในทางพระพุทธศาสนา นี่เป็นกิจ ส่วนตัวสำคัญ ทางพุทธศาสนา แปลว่า ทางคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าสอน ให้สัตว์โลกทั้งหมด ละชั่วโดยกายวาจาใจ ทำความดีด้วยกายวาจาใจ ทำใจให้ใส สามข้อนี้แหละ เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ทั้งอดีตปัจจุบันอนาคต ยืนยันเหมือนกันหมด เหตุนั้น ท่านทั้งหลาย เมื่อตั้งใจ มั่นลงในพระพุทธศาสนาเช่นนี้ ก็เพื่อจะทำใจของตน ให้ดีตามประสงค์ของทางพุทธศาสนา การที่จะทำใจให้ดีนี้ มีบาลีเป็นตำรับตำราว่าตเวเมภิกขเววิชาภาคิยา ดูกรภิกษุทั้งหลาย วิชามีสองอย่าง กะตเมทเว สองอย่างอะไรบ้าง สมโถจะ สมถะ ความสงบระงับอย่างหนึ่ง วิปัสสนาจะ วิปัสสนาความเห็นแจ้ง อย่างหนึ่ง สมโถภาวิโตกิมัฏฐมนุโพติ สมถะ เป็นขึ้นแล้วต้องการอะไร จิตตังภาวิยติต้องการให้จิตเป็นขึ้น จิตตังภาวิตังกิมัฏฐมนุโพติจิตเป็นขึ้นแล้วต้องการอะไร โยราโคโสปหิยติ ความกำหนัดยินดีอันใดที่มีอยู่กับจิตใจความกำหนัดยินดีอันนั้นก็หมดไป ด้วยสมถะความสงบระงับ วิปัสสนาภาวิตากิมัฏฐมนุโพติ วิปัสสนาเป็นขึ้นแล้วต้องการอะไร ปัญญาภาวิยติต้องการทำปัญญาให้เป็นขึ้น ปัญญาภาวิตากิมัฏฐมนุโพติปัญญาเป็นขึ้นแล้วต้องการอะไร ยาอวิชชาสาปยติ ความไม่รู้จริงอันใดมีอยู่กับจิตใจความไม่รู้จริงอันนั้นหมดไป ด้วยความเห็นแจ้งคือวิปัสสนา ทางพุทธศาสนามีวิชาสองอย่างนี้แหละเป็นข้อสำคัญนัก บัดนี้ ท่านทั้งหลายที่เสียสละเวลามา ก็เพื่อมาเรียน สมถะวิปัสสนาทั้งสองอย่างนี้ สมถะ เป็นวิชาเบื้องต้น พุทธศาสนิกชน ต้องเอาใจใส่ หรือ แปลความว่าสงบระงับใจ เรียกว่าสมถะ วิปัสสนา เป็นขั้นสูงกว่าสมถะ ซึ่งแปลว่าเห็นแจ้ง เป็นธรรมเบื้องสูง เรียกว่าวิปัสสนา สมถะวิปัสสนาสองอย่างนี้ เป็นธรรมอันสุขุมลุ่มลึกในทางพระพุทธศาสนา ผู้พูดนี้ได้ศึกษามา ตั้งแต่บวช พอบวชออกจากโบสถ์แล้วได้วันหนึ่งรุ่งขึ้นวันนึงก็เรียนทีเดียวเรียนสมถะทีเดียว ไม่ได้หยุดเลย จนกระทั่งถึงบัดนี้ บัดนี้ทั้งเรียนด้วยทั้งสอนด้วย ในฝ่ายสมถะวิปัสสนาทั้งสองอย่างนี้ ฟังอธิบายต่อไป วิธีทำสมถะวิปัสสนา ต้องมีปริกรรมภาวนากับปริกรรมนิมิตเป็นคู่กัน วิธีทำสมถะวิปัสสนาต้องมีปริกรรมภาวนากับปริกรรมนิมิตเป็นคู่กัน ปริกรรมนิมิตให้กำหนดเครื่องหมายเข้าใสเหมือนกับเพชรลูกที่เจรไนแล้วไม่มีขนแมวโตเท่าแก้วตา ปริกรรมนิมิตให้กำหนดเครื่องหมายเข้าใสเหมือนกับเพชรลูกที่เจรไนแล้วไม่มีขนแมวโตเท่าแก้วตา ผู้หญิงกำหนดเข้าปากช่องจมูกซ้ายผู้ชายกำหนดปากช่องจมูกขวาอย่าให้ล้ำไม่เหลื่อม ผู้หญิงกำหนดเข้าปากช่องจมูกซ้ายผู้ชายกำหนดเข้าปากช่องจมูกขวาอย่าให้ล้ำให้เหลื่อม ใจของเราที่ยืดไปยืดมา แวบไปแวบมา ให้เข้าไปอยู่ในปริกรรมนิมิตปากช่องจมูกหญิงซ้ายชายขวา ข้างนอกโตเขาดวงโตเท่าแก้วตาข้างในดวงโตเท่าเม็ดพุทธรักษา ข้างนอกโตดวงเท่าแก้วตาข้างในดวงโตเท่าเม็ดพุทธรักษา แล้วว่าใสขาวเหมือนกระจกส่องเงาหน้าแบบเดียวกัน หญิงกำหนดปากช่องจมูกซ้ายชายกำหนดปากช่องจมูกขวาและให้ปริกรรมภาวนา ประคองปริกรรมนิมิตนั้นไว้ว่า สัมมาอรหังตรึกถึงดวงที่ใสใจอยู่กลางดวงที่ใส สัมมาอรหัง ตรึกถึงดวงที่ใสใจอยู่กลางดวงที่ใสนั่น สัมมาอรหังตรึกถึงดวงที่ใสใจอยู่กลางดวงที่ใสนิ่งนั่นที่ฐานที่หนึ่งที่สองเลื่อนกันไปแค่เปล่าตา หญิงอยู่ซีข้างซ้ายชายอยู่ซีข้างขวากรงหัวตาแต่มุนตาออกตามช่องลมหายใจก็ออกข้างใน และบริกรรมประคองเครื่องหมายที่พราวตานะว่าสัมมาอรหังสัมมาอรหังสัมมาอรหัง สัมมาอรหังสามครั้งแบบเดียวกัน แล้วเลื่อนเครื่องหมายตรงลำดับพราวตาเข้าไปกลางกักศีรษะข้างในไม่ก่อนซ้ายขวาหน้าหลังด้านบนกลางกักพอดีแล้วบริกรรมประคองเครื่องหมายที่กลางกักศีรษะข้างในว่าสัมมาอรหังสัมมาอรหังสัมมาอรหังสามครั้ง ตรงนี้มีลัทธิวิธี ต้องกลับตาไปข้างหลังให้ตาค้างเหมือนคนชักจะตาย แล้วหลับตาอยู่ตาช้อนขึ้นข้างบนเลือกขึ้นบนเลือกไปเลือกไปจนกระทั่งค้างแน่น ให้ความเห็นกลับไปข้างหลัง พอกลับไปข้างหลังแล้วค่อยๆให้เห็นกลับเข้าข้างใน พอตาเห็นกลับเข้าข้างในก็เลื่อนเครื่องหมายฐานที่สาม ไปที่สี่ปากช่องเพดานที่รับประทานอาหารสำลักใช้เหลี่ยมให้ล้ำพอดีแล้วบริกรรมประคองเครื่องหมาย ในฐานที่สี่ปากช่องเพดานที่รับประทานอาหารสำลักว่าสัมมาอะระหังสัมมาอะระหังสัมมาอะระหังสามครั้ง แล้วก็เลื่อนเครื่องหมายไป ถึงป่าช่องคอเหนือโลกกระเดือกเหมือนกลางก้างปากต้นสีแก้ว ตั้งไว้ป่าช่องคอ บริกรรมประคองเครื่องหมายที่ป่าช่องคอว่าสัมมาอรหังสัมมาอรหังสัมมาอรหังสามครั้ง แล้วเลื่อนไปกลางตัวสุดลมหายใจเขาออก ไม่ก่อนใส่ขวาหน้าหลังหลังบนกลางก้าพอดี และบริกรรมประคองเครื่องหมายที่กลางตัวสัมมาอรหังสัมมาอรหังสัมมาอรหังสามครั้ง และเลื่อนเครื่องหมายถอยหลังขึ้นมาเหนือกลางตัว2 นิ้วศูนย์ตรงนั้นเรียกว่าศูนย์ ตรงนั้นมี0 5 0ศูนย์กลางหน้าขวาหลังซ้ายศูนย์กลางอากาศธาตุหน้าธาตุน้ำขวาธาตุดินหลังธาตุไฟซ้ายธาตุลมเครื่องหมายใสสะอาดลอยช่องอากาศกลาง นั่นตรงนั้นเรียกว่าศูนย์ ทำไมถึงเรียกว่าศูนย์ตรงนั้น เวลาสัตว์ไปเกิดมาเกิดแล้วก็มาอยู่ในที่สิบ อยู่ในกลางดวงนั้น รายละเอียดอยู่ในกลางดวงนั้น พอแม่มันประกอบธาตุธรรมถูกตัวก็ตกศูนย์ทีเดียว พอตกศูนย์ก็ลอยขึ้นมาเหนือกลางตัว2 นิ้วเท่าฟองไข่แดงของไก่ใสเป็นกระจกตรงหน้า นี่มันจะเกิดละ นี่ศูนย์ตรงนั้นละศูนย์ ศูนย์นั่นเป็นสำคัญนัก จะเกิดมาในโลกในมนุษย์โลกก็ต้องไปต้องเกิดด้วยศูนย์นั้น จะเกิดจะไปนิพพานก็ต้องเข้าศูนย์นั้นไปเหมือนกันจะไปสู่มรรคผลนิพพานต้องเข้าศูนย์นั้นไปเหมือนกันแบบเดียวกัน ตายเกิด เดินตรงกันข้าม ถ้าว่าจะเกิดก็เดินนอกออกไป ถ้าว่าจะไม่เกิดก็เดินในเข้าไป กลางเข้าไว้หยุดเข้าไว้ไม่คลาดเคลื่อน นี่ตายเกิดอย่างนี้ ให้รู้จักหลักอย่างนี้ มารู้จักหลักดังนี้แล้วก็ เราก็รู้ทีเดียวรุ่งเช้านี่เรา ที่เราใจเราที่วุ่นวายอยู่นี่มันทำอะไร มันจะเวียนว่ายตายเกิด ถ้าใจเรานิ่งอยู่ในกลางนั่น มันจะเลิกเวียนว่ายตายเกิดเราก็รู้ตัวของเราอยู่ เราไม่ต้องง้อใครเรารู้แล้วเราเรียนแล้วเราเข้าใจแล้ว เราก็ต้องทำใจของเราให้นิ่งให้หยุด ทำใจให้หยุด ทำใจให้หยุดอยู่ศูนย์กลางนั่น ทำใจให้หยุดเจ้าพอหยุดให้หยุดนิ่ง ให้หยุดเจ้าหยุดก็เข้ากลางหยุดนะกลางของกลางกลางของกลางกลางของกลางซ้ายขวาหน้าหลังหลังบนนอกในไม่ไปกลางของกลาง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 นิ่ง พอถูกส่วนเข้าตอนนั้นแหละ เห็นดวงใสแจ่มมันเกิดขึ้นเอาดวงจันทร์ดวงอาทิตย์